มาต่อย่อหน้านี้นะครับ ในช่วงปลายปี 2022 นะครับ USDOE นะครับ กระทรวงพลังงานของอเมริกาเนี่ย ก็ประกาศว่า จะให้ทุนเท่านี้ครับ 42 ล้านเหรียญนะครับ ให้ทุน เพื่อช่วยพัฒนา แนวทางการแก้ปัญหานะครับ แนวทางการแก้ปัญหา ระบบทำความเย็นที่มีสมรรถนะสูง มีประสิทธิภาพ พลังงานนะครับสำหรับ Data Center ในรายงานของอุตสาหกรรมนะครับในรายงานในวงการอุตสาหกรรมฉบับหนึ่งเนี่ย พบว่า ผู้ประกอบการ Data Center นะครับ 63% คิดว่า ผู้มีอำนาจนะครับ ใน พื้นที่ของเขาอะนะครับ จะ ต้องการให้ Data Center เนี่ย มีการรายงาน ข้อมูลด้าน สิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นรายงานแบบสาธารณะเลยนะ ภายในอีก 5 ปีข้างหน้า คำว่า authority เนี่ยมันหมายถึงผู้มี อำนาจ บังคับกำกับควบคุมอ่ะก็เช่นรัฐบาลอะไรเงี้ย ทีนี้เราต้องเข้าใจว่าอเมริกาเขาก็แยกเป็นรัฐใช่ไหมแต่ละรัฐแต่ละเมืองเขาก็มี กฎหมายในระดับท้องถิ่นของเขาเองนะครับ นี่เขาก็หมายถึงตรงนั้นแหละพวก ผู้มีอำนาจรัฐ ของท้องถิ่นของเขาอ่ะ นะเดี๋ยวอีกภายใน 5 ปีข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะบังคับให้ Data Center เนี่ยจะต้องรายงานข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมออกมาสู่สาธารณะนะครับ